น่ารักจริงๆ
เรายังไงกันต่อดี SK 140
ครับน้องพิมพ์แป๊บนึงนะ
คือผมคืออยากอยู่ตรงนี้นานๆเลยนะ เพราะว่า
ครับ
มันเหมือนแบบว่าปีนี้ก็เป็นปีสุดท้ายแล้วของผมนะ ที่ได้อยู่โรงเรียนนี้ก็ ดีใจที่วันนี้ได้ขึ้นมาเวทีนี้ก่อนที่เรียกว่าอะไรก่อนจะจบ ดีใจมากที่ได้ขึ้นมาตรงนี้นะครับ พี่ขุนล่ะ
พี่ก็ผ่านมา3 ปีแล้วน้อง <laughs> เอาจริงๆอ่ะบอกเลยว่าที่เนี่ย มันจริงเป็นพิเศษมากนะมันทำให้เราแบบได้เจอเพื่อน ได้เจอคนที่แบบว่าเรารักได้เจอครูมันสอนอะไรผมเยอะมากน้องพิมจริงๆแล้วบอกว่าดีใจที่ได้โตในรั้วโรงเรียนนี้นะครับก็กี่เรื่องมาให้เป็นสีอะไรน้องพิม
กลิ่นเลือดออกมานี่เป็นสีชมพูฟ้า
เล่นหน่อยแวะเล่นหน่อยอะไรประมาณนี้ครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณสวนกุหลาบที่ชวนบัสมาโชว์นะครับถ้ามีโอกาสก็อยากจะพา 12 คนมาอะไรอย่างนี้นะครับผม
เล่นหน่อยเล่นหน่อยเล่นหน่อย 12 แต่คงเต็มเวทีวันนี้มา2 คนกันแล้วกัน
วันนี้มา 2 คนก่อนนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ก็พวกเรา2 คนก็ อะไรฮะ
อะไรนะ
<laughs>
เราเขาเรียกว่าต้องมีภารกิจต่อ
ใช่ครับเป็น ภารกิจลับแล้วกันนะครับผม
ภารกิจลับ
ขอบคุณมากครับวันนี้ขอบคุณมากจริงๆครับผม
ยังไง
ต้องมีแบบว่าน้องขึ้นมาคุยต่อตามสคริปต์นะฮะ
สวัสดีครับ
มาได้ยังน้อง
ขอเสียงดังๆให้กับพี่พิมพ์และพี่คุณอีกทีหนึ่งครับผม โอ้โห คนมาเต็มโรงเรียนเลยใช่ไหมครับพี่พิมพ์พี่ขุน
ใช่ครับผมดีใจมาก
ครับผม
โอ้โห ผมนี่รู้สึกตื่นเต้นแทนพี่ๆเลยนะครับเนี่ย พี่พิมพ์และพี่ขุนรู้สึกยังไงบ้างครับกับการที่ได้กลับมาในโรงเรียนครั้งนี้และได้มาแสดงงานนิทรรศน์2024 ครับ
เอาพี่ขุนกันแล้วกันว่าพี่อยู่โรงเรียนนี้อยู่แล้วไอ้น้อง
ไม่
ใช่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 ครับ
ปิดเกลียวเลยเหรอ เราเล่นรู้สึกยังไงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อจริงผมอ่ะไม่ได้คือช่วงนี้ทำงานอะไรอย่างนี้อยู่มันก็ไปถึงทำงานพวก part ศิลปินอยู่ก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลากลับมาแบบโรงเรียนมากอะไรเงี้ยพอได้กลับมามันคิดถึงว่าแบบตึกยาวมันก็ยังสีเหลืองอยู่ ตึกยาวมันก็เป็นตึกยาวอยู่มันก็ยังยาวอยู่อาจารย์ก็ยังเป็นอาจารย์ที่ยังสอนนักเรียนอยู่เรากลับไปก็เจอก็หวัดดีเขาอะไรเงี้ยรู้สึกว่า มันแบบโอ้โห หวานๆนะครับน้อง
ยังหวานอยู่
ยังหวานเจี๊ยบอยู่อะไรเงี้ยขอบคุณมากๆที่ชวนมาอีกทีหนึ่งครับผมรู้สึกดีมากๆครับ
ได้ครับ และสำหรับพี่พิมพ์ครับที่ยังเรียนอยู่และได้มาแสดงงานสเกลใหญ่ขนาดนี้ครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
พี่รู้สึกดีใจมากเพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนได้ทำอะไรให้โรงเรียนหมายถึงว่าก่อนจบอะไรอย่างเงี้ยเนาะพี่ก็ได้แบบว่ามาขึ้นโชว์ให้โรงเรียนหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรหมายถึงว่ามีความทรงจำดีๆกับโรงเรียนที่มันคืองานที่แบบใหญ่มากๆอะเนาะมันนิทรรศน์สวนเนาะแล้วพี่ก็เลยรู้สึกดีใจมากที่ปีสุดท้ายพี่ได้ขึ้นมาเล่นที่นี่แล้วก็รู้สึก ดีใจมากที่ได้อยู่โรงเรียนนี้
โอ้สุดยอดมากนะครับแล้วเรามากลับเข้าเรื่องนี้ก่อนครับผม นิทรรศน์ปีนี้ครับมาในธีม Dream Corporation หรือว่าบริษัทความฝันไม่จำกัดนะครับผมพี่ๆคิดว่าธีมนี้มันให้ความรู้สึกหรือพี่ๆคิดยังไงกับธีมนี้ครับผม
เรื่องความฝันของเราพี่คุณ
ก่อนเลยเหรอความฝันเหรอ ก็เรา เอาจริงๆผมก็เป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งมาก่อนแบบเนี่ยแต่ก่อนผมก็ยืนดูคอนเสิร์ตเนี้ยนะครับ
เออใช่
ยืนแบบหวีดเลยแบบพี่อุ้ยพี่ 25 hour อะไรอย่างเงี้ย <laughs> เอออยู่ตรงสมานมิตรตรงนี้อะแล้วคือ เราก็แบบความจริงก็เคยนึกเคยฝันนะว่าแบบว่าอยากเป็น อะไรอย่างนั้นอยากขึ้นมาร้องเพลงบนเวทีให้ได้อยากเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเราเองอ่ะก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรก็เป็นนักเรียนธรรมดาน้องไม่ได้พ่อแม่ก็ไม่ได้ส่งร้องเพลงขนาดนั้นหรืออะไรก็ตามแต่แบบพอที่เนี่ยมันพิเศษอย่างหนึ่งเว้ยคือ มันมีชุมนุมที่มันเยอะมาก แล้วเราเองอ่ะได้ลองเข้าชุมนุมแบบตอนนั้นสมัยเด็ก ๆ ตอนนั้นเราอยู่แบบชุมนุมละคร
อืม
ละครสวนละครสวน
อยู่ละครสวนใช่อยู่ชุมนุมเชียร์และแปลอักษร
เชียร์ด้วยนะครับเชียร์ด้วย
เชียร์นี่คือตอนนั้นคือโอ้โหเป็นแบบลีดจตุอะไรเงี้ยฮอตมาก
ลีจตุ
โอ
ช่วงนั้น
เลยใช่โอ
ฮอตประมาณนึงฮอตป้ระมาณนึงเออแล้วแบบมันเอาจริงตรงนั้นมามันทำให้เรารู้สึกมั่นใจ กับตัวเองมากขึ้นรู้สึกว่าเห็นเส้นทางอะไรมากขึ้นแล้วกันพอได้ลองมีผู้ใหญ่เข้ามาอะไรเงี้ยมันเลยพาให้เราไปนี่ตามความฝันได้ก็ อยากอีกรอบนึงคืออยากขอบคุณมากคือที่เนี่ยมันเป็นที่ที่มอบโอกาสให้ความฝันเป็นจริงได้เว้ยสวนกุหลาบมันไม่ใช่แค่แบบโรงเรียนอ่ะมันเป็นเหมือนแบบ พื้นที่ให้โอกาสกับทุกคนจริงๆขอบคุณมากครับ
ใช่
แล้วสำหรับพี่พีมล่ะครับผม
พี่เป็นล่าสุดเลยสมานมิตรพี่เพิ่งเขาเรียกว่ายืนกระโดดกับเพื่อนแบบว่า
ยืนกระโดดยืนกระโดด
ยืนกระโดดกับเพื่อนเหงื่อแตกเลย
โอ้ย
สนุกสุดๆดูเนี่ยกับเพื่อนตรงนั้นแหละที่มันก้อนนั้นอะดูกับเพื่อนนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเออมันก็ ตอนนั้นพี่เป็นศิลปินแล้วเหมือนกันแต่ว่าก็ดูพี่เขาก็รู้สึกว่าได้อะไรกลับมาหมายถึงว่าได้เรียนรู้สิ่งที่พี่ควรจะเอาไปใช้ในการเป็นศิลปินด้วยเหมือนกันในการมาสมานมิตรครั้งนั้นแล้วก็รู้สึกดีใจที่มีงานนิทรรศสวนเกิดขึ้นเพราะว่ามันเหมือนมีทั้งชุมนุมมีทั้งห้องอะไรให้ได้เรียนรู้แล้วก็มีเขาเรียกว่า มีศิลปินมาร้องเพลงเหมือนกันเพื่อใครในตรงนี้เนี่ยผมแน่ใจมากว่ามีคนที่อยากเป็นศิลปินหรือว่ามีความฝันที่อยากทำก็อยากจะบอกทุกคนว่าให้ทำเลยให้ลงมือทำเลยดูอย่างพี่เดี๋ยวน้องตอนม.4 พี่ยังเป็น TikToker อยู่เลย
เออ
ตอนม.4 พี่เนี่ยถ่ายคลิปเนี่ยอะไร นั่นแหละซูลูปากาตาปะเฮ่เลย
เออ
อยู่ๆเนี่ยพี่ม .6 พี่ม.6
พูดแดง
ยังไม่จบเลยนี่พี่ได้เป็นศิลปินแล้วคิดว่ารู้สึกดีใจที่ได้เข้ามาที่นี่แล้วก็รู้สึกว่าขอบคุณทุกโอกาสที่ได้แล้วก็อยากจะบอกน้องทุกคนว่าถ้าสมมติพี่ยังเป็นศิลปินได้นะ ไม่ว่าใครในตรงนี้ที่อยากเป็นศิลปินพี่บอกเลยว่าน้องต้องทำมันได้ถ้าสมมติน้องมีความพยายามแล้วมีความสุขที่จะทำมันครับ
สุดยอดมากนะครับคำตอบของพี่ด้วยความที่ธีม Dream Cop ของเราเนี่ยครับเน้นไปการที่เดินตามความฝันและเก็บเกี่ยวความฝันครับในการที่วงบัสมาได้ไกลขนาดนี้มันถือว่าเป็นการเก็บเกี่ยวความฝันของพวกพี่หรือเปล่าครับผม
อันนี้ใครจะตอบมาพี่กุลนะหรือยัง
อ่ะพี่ก่อนก็ได้
อ่า
พี่ก่อน
คิดว่าเฮ้ยขออีกทีได้ไหม <laughs> ขออีกทีได้ไหม
ในการที่วง BUS มาได้ไกลแล้วคนรู้จักมากมายขนาดนี้เนี่ยครับมันถือว่าเป็นการเดินตามความฝันของพี่ที่ตั้งใจไว้หรือเปล่าครับผม
อ่ะ แน่นอนครับผมบอกเลยว่ามันเป็นการเดินทางตามความฝันที่เขาเรียกได้ว่ามันเหมือนเป็นก้าวแรกเนาะอันนี้คือปีแรกอีกประมาณ2เดือนปะเดือนนิดๆอีกประมาณเดือนนิดๆพี่จะครบรอบ1ปีที่ได้เดบิวต์ก็เหมือนตอนนี้มีคนรู้จักเยอะขึ้นแล้วก็เรียกได้ว่า มีหน้าพวกพี่ไปอยู่บนนู่นบนนี่เยอะขึ้นก็พี่รู้สึกขอบคุณแล้วก็รู้สึกยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่ว่าแค่อยากจะบอกว่า คือมันเหมือนเป็นก้าวแรกเป็นก้าวแรกของพวกพี่ขุนแล้วก็
อืมถูกต้อง
วงบัสอยู่เลย
ปีแรกอยู่
ก็มีประสบการณ์ที่ได้เก็บเกี่ยวมากขึ้นได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นได้โตมากขึ้นแต่ว่าอยากจะให้ทุกคนดูการเติบโตของพวกเรา12คนไปอีกเรื่อยๆเพราะอันนี้มันเป็นปีแรกนั่นเองครับผม
รอเรือมาเลยครับรอเรือ
นะ แรก ครับ
ครับสำหรับผมเหรอก็คล้ายๆน้องพีมคือเอาจริงๆรู้สึกว่า ขอคำถามอีกรอบนึงนะ
นะครับการที่ วง BUS มาได้ไกลสุดยอดขนาดนี้คนรู้จักมากมายขนาดนี้เนี่ยครับมันเป็นการเดินตามความฝันของพี่หรือเปล่าครับผม
อ๋อ คือมันเป็นตามความฝันไหมก็เป็นคือบอกเลยก็อย่างที่บอกว่าอยากลองทำสิ่งนี้มานานแล้วแล้วก็พอได้ทำจริงอ่ะ รู้สึกสิ่งที่มันโชคดีอย่างคือเราอยู่กับผู้ใหญ่ที่ดีเราอยู่ค่ายที่ดีมีพี่ยงคอยเป็นแบบว่า mentor เราสอนเราในการแบบว่าให้เติบโตในเส้นทางนี้อีกอย่างหนึ่งรู้สึกว่าวงการทีป๊อปอะฮะ
อืม
มันพิเศษอย่างคือเวลาเรามีเพลงอะไรอย่างเงี้ยฮะเราชวนพี่ๆวงอื่นเล่นด้วยเขาก็เล่นด้วยมันส่งเสริมกันเลยรู้สึกว่าการที่เราเดินตามความฝันเส้นทางเนี้ยมันไม่ได้เดินคนเดียวมันมีทุกคนที่คอยแบบผลักดันคอยว่าเฮ้ยเราแบบว่าทำผลงานให้มันดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่าสิ่งที่ทำอยู่มันสนุก
อืม
แล้วก็ทำตามความฝันอยู่ครับผม
ตอนนี้เพลง BUS ก็มีเพลงฮิตติดชาร์ตหลายๆเพลงมากๆเลยนะครับพี่ๆคิดว่าอะไรเป็นแรงบันดาลใจในการเป็นศิลปินของพวกพี่ครับผม
แรงบันดาลใจของพี่เหรอ
ใช่ครับแรงบันดาลใจครับผม
พี่ว่านะ ตอนแรกอะตอนแรกที่เรียกได้ว่าพี่ยังไม่เป็นศิลปินแล้วกันคือการที่พี่แค่อยากลองทำดูเพราะว่า พี่บอกเลยพี่เรียนไม่ค่อยเก่ง พี่เป็นคนที่เรียนไม่ค่อยเก่งก็อยากให้แม่แบบว่าได้ภูมิใจหมายถึงว่าได้มีเรื่องที่ทำให้แม่ได้ภูมิใจบ้างกับการที่ มีลูกเป็น PEEMWASU คนนี้ที่นอกจากเป็น TikToker เนี่ยอยากจะเป็นอย่างอื่นที่ไม่ได้ภูมิใจบ้างใช่พี่ก็เลยลองดูแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับพี่ด้วยตอนนั้นแล้วก็รู้สึกว่าลองดูก็ไม่ได้เสียหายนี้แล้วก็ลองดูก็รู้สึกชอบหมายถึงว่าเริ่มจากการลองแล้ว รู้สึกชอบว่าเอ้ยเราก็ร้องเพลงได้เหมือนกันนี่หว่า อะไรประมาณนี้แล้วก็ได้ลองเต้นก็ สีหน้าอะไรเราก็ทำได้อยู่นี่หว่าอะไรเงี้ยเราก็เลยชอบมันเรื่อยๆแล้วก็ เรียนรู้มันไปเรื่อยๆแล้วก็จนแรงบันดาลใจเนี่ยผมว่า แรงบันดาลใจเป็นครอบครัว แล้วก็ รวมทั้งพ่อแม่แล้วก็รวมถึงบีอัส รวมถึงผู้ที่เสพเพลงของพวกเราที่ฟังเพลงของพวกเรา คิดว่ามันเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้พี่อยากเก่งขึ้น อยากทำต่อ แล้วก็ รู้สึกว่า พอยิ่งเห็นคนมากมายเริ่มรักเรามากขึ้น เริ่มติดตามเรามากขึ้น มันรู้สึกแบบอยากทำให้เก่งขึ้น อยากทำให้ตัวเองดีขึ้น แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้ตัวเองในการทำสิ่งนี้ครับ
แล้วสำหรับพี่ขุนแล้วครับผม
ก็ของผมแรงบันดาลใจก็คือ เขาเรียกว่าอะไร คน เกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นอ๋อขอโทษขอโทษ
เมื่อกี้
อ๋อแรงบันดาลใจผมมันคือทุกคนที่คอยเขาเรียกอะไรเพื่อนครอบครัว พี่ๆในค่ายเอาจริงทุกคนเลยที่คอยแบบว่าเข้ามาในชีวิตผมอะคือแรงบันดาลใจผมที่ทำให้ผมแบบว่าเดินไปข้างหน้าแล้วกันคือทุกวันเนี้ยผมบอกเลยว่ามันเจอหลายเรื่องมากแบบว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีเรื่องไม่ดีเรื่องแย่เรื่องอะไรคือทุกอย่างมันเข้ามาในชีวิตเราอะแต่การที่เราจะแบบ move on หรือแบบว่าเราจะแบบว่าเดินไปข้างหน้าได้แบบมั่นใจอย่างเงี้ยมันต้องมีแรง support จากเพื่อนจากศิลปินที่เราชอบจากอะไรอย่างเงี้ยคือเราเองก็เป็นคนหนึ่งที่เวลาเรารู้สึกไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็จะไปนั่งดูคลิป สมมติว่าผมชอบแบบโรเซ่มากนั่งดูอาปะทือปะทือเงี้ย
APT ครับ APT
ดูให้มันแบบว่าฮิวใจตัวเองรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้เขาทำเพลงหนึ่งขึ้นมามันดีมากเลยเราอยากทำให้ได้เหมือนเขาบ้างแรงบันดาลใจอะไรประมาณ
เป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นใช่ไหมครับผม
ใช่ feel feel นี้ feel feel นี้
ครับ
พี่ๆมีอะไรอยากจะฝากแฟนๆทุกคนหรือว่าพี่ๆน้องๆสวนกุหลาบที่กำลังเดินตามความฝันของตัวเองไหมครับผม
ผมอยากจะ บอกทุกคนที่มาหาพวกเราในวันนี้ แล้วก็ศิลปินท่านอื่นๆในวันนี้ก็อยากจะบอกทุกคนว่าขอบคุณมากๆนะครับที่มาในวันนี้มันทำให้แบบ ผมเนี่ยได้รับกำลังใจกลับไปในการทำงานอีกแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าวันนี้สนุกมากๆมันตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าวันนี้มันเป็นการโชว์ที่โรงเรียนของผมแล้วก็พี่ขุนด้วยก็รู้สึกดีใจมากๆที่ได้โชว์วันนี้
ครับ
แล้วก็ดีใจที่เห็นหน้าทุกคนวันนี้ ส่วนสิ่งที่อยากจะบอกทุกคนนะ อยากจะบอกว่า ถึงคนที่มีความฝันหรือว่าตอนนี้ยังอยากลองทำแต่ว่ายังไม่กล้าลองทำถึงผมจะอยู่แค่ม.6 เนี่ย แล้วก็อาจจะมีพี่บางคนที่โตกว่าผมเนี่ย แต่ว่าผมว่าผมก็พูดได้อยู่แหละนิดนึง ผมก็อยากจะบอก <laughs> ผมก็เลยอยากบอกทุกคนว่า อยากให้ทุกคนเนี่ยอยากทำอะไรอยากให้ลองทำเลย แล้วก็อยากให้ตัวเองมี คือหมายถึงว่า ถ้าสมมติเรามีเป้าหมายที่เราอยากจะทำอะไรอยากให้เราลองเลย ไม่ต้องสมมติคนอื่นมาบอกเราว่าเฮ้ย เราไม่เหมาะเลยคือเขาอยากให้ไปเป็นอย่างงู้นอย่างนี้มากกว่าเนี่ยแล้วคือมันคือเส้นทางชีวิตของเรา เขามีสิทธิ์ที่จะพูด เราก็มีสิทธิ์ที่จะอธิบายให้เขาฟังว่าเนี่ยมันคือเป็นสิ่งที่เราอยากทำนะ อยากทำจริง ๆ ก็อยากจะให้ทุกคน ตั้งใจทำให้ไปถึงจุดหมาย แล้วก็วันนั้น วันที่คุณทำสำเร็จแล้วคนที่มาบอกคุณว่าคุณทำไม่ได้เนี่ย หน้าเนี่ยเพลงอ่ะแตกเพลงอ่ะ แต่เพลงอ่ะเข้าใจไหมก็อยากจะให้ทุกคนแบบได้คิดอะไรฝันอะไรอยู่อยากให้ลองเลยไม่ต้อง เขาเรียกว่าไม่ต้องกลัวทำไปทำแบบมีความสุขผมว่าเชื่อว่าทุกคนจะทำมันได้ดีแน่นอนครับ
แล้วสำหรับพี่ Khunpol แล้วครับผม
ก็ อยากจะบอกว่าเหมือนเดิมเราก็เคยเป็นเด็กแบบพวกน้องๆพวกพี่พวกใครก็ตามหมายถึงว่าทุกคนที่มาดูในวันนี้ผมเคยไปอยู่จุดนี้ก่อนเหมือนกันยืนดูศิลปินเอากล้องมาถ่ายอะไรก็ตามแต่แบบว่า ความฝันมันคือแบบอยากทำให้ได้สักวันเนี่ยผมบอกเลยว่า มันไม่ง่ายนะที่มันจะมายืนหรือมันจะแบบถึงเป้าหมายที่เราอยากทำอะไรเงี้ยมันใช้เวลาเยอะมากแล้วเราเจอแบบอะไรเยอะมากที่ทำให้เราแบบปวดหัวอยากแบบไม่รู้เล่น TikTok อะไรเงี้ยไม่รู้เหมือนกันคือ มันมีหลายอย่างมากที่ทำให้เราแบบท้อแต่สิ่งหนึ่งคือผมจะบอกว่า พอเราแบบ ก้าวข้ามมันไปได้เราทำมันไปได้อะไอจุดที่เราบอกว่าทำได้แล้วอะเรามองย้อนกลับมามันก็แค่วันวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่า เฮ้ยมันก็ไม่ได้มีอะไรมันก็คือวันวันหนึ่งที่มันผ่านไปแล้วอะไรเงี้ย
ถูก
เพราะฉะนั้น ขอแค่แบบว่า อยากทำอะไรอะลองทำดูแล้วคิดไว้เสมอว่า ถึงแม้มันจะยังไม่ได้วันในวันเนี้ยแต่ถ้ายังทำไปเรื่อยๆแล้วรู้สึกว่า สิ่งนี้คือสิ่งที่เรารักจริงๆอ่ะแล้วเรา จับมันไว้เรากอดมันไว้แน่นๆแล้วเราเดินไปข้างหน้าของมันอ่ะสุดท้ายยังไงมันก็มาถึงเว้ยจริงๆอยากแบบแนะนำทุกคนจริงๆอย่าเพิ่งท้อท้อฟังเพลงบัสจบครับผม
เรื่อง ฟังเพลงบัส
สุดท้ายนี้นะครับพี่ๆมีอะไรอยากจะฝากผลงานให้แฟนๆและพี่ๆน้องๆฟังก็เชิญได้เลยครับผม
ครับผมตอนนี้ผมเป็นไงบ้างต้านลมแล้วอ่ะ อ่ารอ
หล่ออยู่แล้วครับหล่ออยู่แล้วหล่ออยู่แล้วหล่ออยู่แล้ว
ได้อยู่นะได้อยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่แบบว่า อ๋อ
ได้ถูกใจอะดิ อยากจะเดี๋ยวพิมพ์ฝากอันนี้แล้วกันก็เรียกได้ว่าเป็นซิงเกิลที่
ได้ ฝากก่อนเลยครับ
5 ของพวกเรานะครับ ชื่อว่า Liar เพิ่งปล่อยไป เฮ้ย อะไรมันหอน เพิ่งปล่อยไปประมาณเดือนที่แล้วนะครับผม แล้วก็เห็นทุกคนเนี่ยเต้นนู่นเต้นนี่ร้องกันเละเอะเอะเอะอะไร ก็ตาม ผมก็ชอบนะที่ทุกคนมาเต้นแล้วก็มาให้ความสนใจกับเพลงพวกเราก็อยากให้ทุกคนไปฟังกันเยอะๆนะครับผมเพราะว่าพวกเราตั้งใจทำมันมากๆ แล้วก็ตั้งใจเต้นตั้งใจอะไรให้ทุกคนมากๆ ก็อยากให้ทุกคนมาเต้นให้ดูไปฟังกันนะครับ ขอบคุณครับ
ครับผมแล้วก็น้องพีเขา center Liar ใช่ไหมครับ
เอ้ยใช่ผม center Liar ด้วยนะ
ขอ center แบบ Transformer สักหน่อยได้ไหมฮะ
จัดไป
คืออีกรอบนึงนะครับอยากบอกเลยว่าคือเมื่อวานเราเพิ่งปล่อยเพลงTransformer ใช่ไหมครับเป็น MV ไปเมื่อวานก็มีกับ เคยเกริ่นๆไว้นิดนึงว่า1 ล้านจะทำได้ไหมภายใน24 ชั่วโมงเลยอะเอาจริงไม่ได้อยากกดดัน ใช่ใช่คือ ใช่ใช่คือตอนนี้มันได้แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งคือรู้สึกดีใจมากๆแล้วผมรู้สึกเอ็นดูมากเมื่อวานแบบซ้อมจ๋า อ๋อ
จ๋า
มีคนเป็นลมมาตรงนี้
เฮลขับครับเฮลขับมีคนเป็นลมตรงกลาง
ส่วนเฮลฮะส่วนเฮล
นะครับผม
อ๋อ เฮ้ยผมนึกว่าโอ้ยขอโทษเมื่อกี้พี่มองหน้าผมแล้วชี้ผมนึกว่าอะไร
ขอพยาบาลด้วยนะครับผม
ใช่
ขอโทษไม่รู้
พี่ชี้พี่อย่ายิ้มพี่ผมตกใจนะว่าพี่ โอเคโอเคเมื่อกี้พี่ยิ้มไงผมก็นึกว่ามัน
โอเค เออ
เดี๋ยวมี
เดี๋ยวมี staff เข้าไปช่วยครับผมรอสักครู่นะครับเคลียร์ทางหน่อยครับเคลียร์ทางหน่อยครับผม
staff ทุกคนเคลียร์ทางให้หน่อยนะครับ เคลียร์ทางตรงกลางนะครับผม ครับ
ฮะ
ก็ขออ่านต่อแล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณมากๆจริงๆ1 ล้านวิวคือมันไม่ได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันปั่นคืนหรือคนที่นอนตื่นมาปั่นต่อเนี่ยผมชอบแล้วผมดีใจมากที่เห็นทุกคนแบบว่าช่วยกัน ไม่ว่าจะเป็น main น้องใครก็ตาม main BUS main น้องคนนู้นคนนี้เห็นทุกคนช่วยกันปั่นมากๆขอบคุณมากจริงๆครับ คือมันจะไม่มี1 ล้านวิวนี้ได้ถ้าไม่มีทุกคนครับ ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับ
สุดท้ายนี้ขอเสียงดังให้กับพี่พิมพ์และพี่คุณอีกทีหนึ่งครับผม ขอเชิญสตาฟกล้องทุกคนขึ้นมาถ่ายรูปกับพี่พิมพ์พี่คุณแล้วก็แฟนๆทุกคนนะครับผม
ต้องนั่งไหมฮะ จะได้เห็นน้องๆ นั่งสักหน่อยแล้วกัน
นั่งกันนะ
น้องชื่ออะไรนะครับ
ชื่อพีคครับผม
ชื่อพีคฝากพีคด้วยนะครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
ต้องอยู่ยาวใช่ไหมน้องโอเค
มา
ตามนั้น
ขอเสียงดังๆเลย แต่ภาพนิ่งนะ ช็อตโอเค3 2 1ขอเสียงดังๆนะ3 2 1
ได้แล้วครับ
ขอบคุณคร
ครับขอบัคุณครับขอบคุณครับ
บ ขอบคุณครับ พี่กดดู
จ้ะ อ๋อเฮ้ย นี่นะ
ป๊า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 
พ่อผมนะ ไม่ขอดีๆ
ฮะ
เอาหน้าเลยนะครับ
1 2 3
สองสาม
ขอบคุณครับเดี๋ยวมีวิดีโออีกทีนะคะ
อันนี้คือ เดี๋ยวเจ้เขาจะบอกว่าไปซ้ายไปขวาทุกคนโบกมือนะโบกมือโอเคปะโอเคนะโอเคเอามาครับเจ้ คุณเจ้มา
3 2 1 เย้
เย้
น่ารักมากๆเลยครับ
โอเคครับอีกรอบนึงนะครับขอบคุณมากทุกคนวันนี้สนุกมาก
สนุกมากขอบคุณนะ
Enjoy นิทานสวนนะครับ
เจอกัน
เจอกันนะครับเจอกัน วันนี้ผมกับพีก็ขอลาไปก่อนขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ Khunpol และ Peemwasu จากวง BUS Because of You I Shine มาก ๆ ครับ ขอเสียงให้กับ ศิษย์เก่าและนักเรียนโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถือว่าพี่ Khunpol เนี่ยกับพีม